สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ Ae My Life Channel วันนี้นะคะ ขอพาเพื่อนๆไปทริปแคมปิ้งนะคะ วันนี้นะคะเรามากันที่ลาน Rimtara นะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอสวนผึ้งนะคะ จังหวัดราชบุรีค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาถึงที่ลานแล้วนะคะ มาในสภาพอากาศที่ร้อนมากเลยค่ะ แต่พอเข้ามาด้านในแล้วเจอต้นไม้ร่มๆสูงๆนะคะ ก็ทำให้รู้สึกได้สัมผัสกับธรรมชาติเลยค่ะ เดี๋ยวเราจอดรถแล้วก็จัดเตรียมแคมป์กันเลยค่ะ วันนี้นะคะ เต็นท์ที่เรานำมาก็คือเต็นท์ snowpeak landnest M นะคะวันนี้นะคะ เราเลือกลานที่ชิดติดริมน้ำนะคะ ระหว่างกลางไปก็จะมีเสียงน้ำตามธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์ก่อนนะคะ
ไม่ช่วยกางเลยยังเกะกะอีกอะ
วันนี้เรานำเตียงคอตของNature Heights มานะคะ เราจะนอนเตียงคอตกับมุ้งนะคะ โดยที่เต็นท์ในวันนี้เราจะไม่ได้กาง inner นะคะ ตอนนี้เราก็ประกอบเตียงอยู่ค่ะ นี้เราจัดเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขออนุญาตเบรกไปนั่งชิลที่ริมน้ำนะคะ เพราะว่า บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยว เรากางเต็นท์เสร็จแล้วนะคะ เราก็ขอไปเดินเล่น แล้วก็นั่งชิลที่ริมน้ำสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะเพื่อนๆ
อย่าเขินเวลาได้ยินคำเชยชาย อย่าเฉยทำเป็นไม่เคยสนใจ อาจฟังเป็นคำไม่ชินหูใคร บางคนไม่เคยใช้คนที่ยิ่งใหญ่ คล้ายๆเรา อาจเป็นว่าเราเข้าใจกันมานาน ผูกพันจนเกินกว่าจะอธิบาย แต่มีบางคำที่เหมาะสม บางอารมณ์อยากจะใช้วันนี้มีอะไร จะบอก ก็คิดอยู่นาน จะหวานจนเธอว่าใช่หรือเปล่า ไม่เหมือนแบบของเรา แตะมือกันเพียงเบาๆก็รู้กัน นานจนเราอาจลืมคำหวาน แต่รู้ว่ามัน อยู่ในหัวใจ หากมันยังคงอยู่ตรงนั้น
ตอนนี้เราถ่ายรูปเล่นน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาเตรียมมื้อค่ำในวันนี้กันนะคะ วันนี้เมนูของเราก็คือซุปกิมจิ เต้าหู้กับข้าวญี่ปุ่นค่ะ ตอนนี้เราเตรียมอาหารเมนูมื้อค่ำแล้วนะคะ แต่ว่าตอนที่เรากางเต็นท์เมื่อสักครู่ก่อนที่เราจะ เดินลงไปเล่นน้ำกันนะคะ เรายังไม่ได้ถ่ายรอบๆบริเวณ ที่เรากางเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ขอพาเดินชม อันนี้เป็นเต็นท์ของพี่เปิ้ลนะคะ เป็น เพื่อนบ้านที่มาพร้อมกันเนี่ยแหละค่ะ ที่เขานอน เตียงคอตของเขานะคะสวัสดีค่ะ วันนี้เมนูอะไรคะ ผัดกะเพรากุ้งนะคะ ของพี่เขานะคะ ขออนุญาต เก็บเสียงในลานแล้วก็ ต้องใช้เสียงตัวเองพูดออกมานะคะ เนื่องจากว่า ตอนที่เราทำคลิปเนี่ยมี เสียงแทรกนะคะ เป็นเสียง คนงานตัดกิ่งไม้ด้วย แล้วก็เสียงแมลงนะคะ เราก็เลย ต้องเอาเสียงนั้นออกแล้วก็ พูดแทน อันนี้เป็นเต็นท์เราที่กางเสร็จแล้วเมื่อสักครู่ วิ่งลงไปเล่นน้ำแล้วไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ วันนี้เราก็ ใช้ snowpeak landnest มาเหมือนเดิมนะคะ ก็คือไม่ได้กาง inner แล้วก็ นอน cot กับมุ้งนะคะ ง่ายๆนะคะ วันนี้ การกางแบบนี้ก็ดีตรงที่มันระบายอากาศนะคะ เหมาะกับช่วงที่เป็นฤดูร้อนมากเลยค่ะ เราเดินชม บรรยากาศกางเต็นท์ของเราไปแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะ เราก็จะไปลุยเมนูซุปกิมจิที่เราหยิบออกมาวางไว้ตอนนี้พร้อมที่จะไปทำรับประทานแล้วนะคะ ไปกันเลย อืม อร่อย วันนี้นะคะ เราจะมีเดี๋ยวพี่อุ้มเล่าบ๊วยมา ของกษัตริย์นะคะ เดี๋ยวใคร
กินกันให้เมาไปข้างหนึ่ง
เดี๋ยวใครยับก็รู้
โอ้ยตายแล้ว หิ้วกลับบ้านเลยดีกว่าขโมย
วันนี้เมนูของเราก็จะหมูไม่น่าจะมองเห็นไหม อ๋อ ข้าว นี่นะ ข้าวญี่ปุ่น กับซุปกิมจิ
เอาไปทำข้าวปั้นได้เลยนะตัว
เฮ้ย
นั่นไง
มีแขกรับเชิญ
ลงมาแล้วตัวหนึ่งอะตัวเบอเริ่มเลยตัวพึ่งหรืออะไรวะน่ะ
เฮ้ย ว้าย สุกเลยอ่ะ ต้องปาดหน้าเค้กกันหน่อย อุ้ยมากันเต็มเลยทีนี้ ฉันจะกินยังไงล่ะ
โอ้พึ่งก็มาเฮ้ย
สวนผึ้งไง สวนผึ้งต้องเจอผึ้งเหรอ
เออสวนพึ่งต้องเจอพึ่ง อุ้ย
หิวแล้วอย่าเพิ่งลง
อิ่มแล้ว
ทีนี้มากันตึมเลย เหมือนเราไม่ได้จุดยากันยุงเลยพี่
เออใช่
เนาะ เขาเลยมากันเยอะเลย
จุดดีกว่า
อร่อย ที่นี่เพื่อนๆแมลงเยอะนะ แนะนำว่าให้พก จุดยากันยุง แมลงลงเยอะมากเนี่ย ดูดิ น้องมาลงตรงไฟตึมเลย ลงไปในข้าวแล้วลงไปในซุปเราด้วย ต้องรีบกินแล้วล่ะ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ ร้อยพี่จุดนี้หน่อย จะเอาอยู่ไหมเนี่ย แมลงเยอะจุง อาหารเช้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะเอากาแฟนะคะ ลงไปดริป ข้างล่างค่ะ แล้วก็เลยจัดเตรียมอาหาร แล้วเดี๋ยวเราจะลงไป ทานกาแฟเช้ากันที่ ริมน้ำเลยนะ
ทำแล้วไม่ใช่อะไร ไม่ฉี่ แม่ยังไงเนาะ เบรกกันมา
ลืมอะไรรู้ป่ะ น้ำ
โอ้ได้ ได้ ไว้พี่เอาไป นี่ วันนี้เราได้ กาแฟจากเพื่อนนะคะ ขอเพื่อนเลยแหละ
ติดเอป่ะ กล้องพี่
ติดหมด ติดทุกสิ่งอย่าง กล้องเครื่องติดหมดเลย
แค่ดา
นี่จะมีแค่นี้นะคะ เราจะไปที่ แมวแทะ
หิวตั้งแต่เมื่อคืน พอไหมน้ำ วัด
เกรงใจ
นี่ยังเหลือเลย
ไม่ได้ใส่มาเยอะ เป็นกาแฟเย็น ได้อยู่นี่ไงเยอะ
อืม อ๋อกินเป็นกาแฟเย็นเหรอ
อืม อร่อยแหละ
อยากกินควัน
วิถียูทูบเบอร์
เติมอีกไหมพี่
เฮ้ย
ตุ้นแนวตุ้นแนว วันนี้เราอยู่ที่ Rimtara สวนผึ้งนะคะ แล้วเราก็เลยสร้างบรรยากาศ มาดริปกาแฟท่ามกลางธรรมชาติสายน้ำ ที่นี่ก็ ดีทุกอย่างเลย มันได้อยู่ชิดธรรมชาติเงียบสงบ แต่อาจจะมีเสียง
ตัดไม้
ตัดไม้แทรกเข้ามา
ตัดแต่เช้าเลย
ค่ะ แล้วเดี๋ยวหลังจากที่เรากินกาแฟเสร็จ เราก็จะพาไปดูรอบๆร้านและ พอดีเมื่อวานมาแล้วทำนู่นทำนี่ก็เลย ไม่ได้เดินนะคะ ยังจะตรงที่เราอยู่อ่ะจะเป็นโซนติดริมน้ำนะคะ ชิดเลยแล้วก็ โซนป่า เดี๋ยวพาไปดูโซนป่า และนี่ก็คือของหวาน สดชื่น แนะนำเพื่อนๆมาแคมป์แล้วอยากสดชื่นนะพกพวกผลไม้อะไรอย่างเงี้ย รับวิตามิน หลังจากที่เราทานอาหารเช้าและกาแฟเรียบร้อยแล้วนะคะ พาเพื่อนๆมาดูลานค่ะ ข้างหน้าก็คือทางที่เราขับเข้ามานะคะ เข้ามาทางขวามือนะคะ อ๋อ ทางซ้ายมือนี้จะเป็นที่จอดรถ ส่วนขวามือก็จะเป็นในส่วนของโซนลาน โซนป่านะคะ โซนป่านะคะ ต้นตะกูนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นข้างหน้าจะสูงแล้วก็ให้ร่มเงาแบบที่ถ้ามีแดดเนี่ย ก็จะเจอแดดบ้างนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยู่โซนริมน้ำแบบที่เราอยู่ตรงนั้นก็คือจะร่มตลอดทั้งวันนะคะ ในส่วนของโซนป่านะคะ ค่าบริการคืนละ 150 บาทค่ะ แต่ถ้าเพื่อนเลือกโซนริมน้ำแบบเรานะคะ ก็คืนละ 200 บาทค่ะ บริเวณโซนป่าจะกว้างนะคะ สามารถมีพื้นที่กางได้เยอะพอสมควรเลยค่ะ บรรยากาศของที่นี่เงียบมากนะคะ สงบ ตอนนี้เราก็เดินกลับเข้าไปด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะว่ามีจุดตรงไหนบ้างนะคะ ค่ะ แล้วก็พอเราเดินออกจากลานโซนป่าแล้วนะคะ เดินกลับเข้ามานะคะ ข้างหน้าเราก็คือจุดลงทะเบียน และทางขวามือนะคะ ก็จะเป็น ที่จอดรถเข็นนะคะ แล้วก็ทางเดินลงไปโซนริมน้ำค่ะ ที่นี่นะคะสัญญาณ อาจจะไม่มีครบทุกค่ายนะคะ แต่เขามี Wi-Fi ให้เชื่อมต่อนะคะ ทางซ้ายมือนี้ไม่แน่ใจว่ากางได้หรือเปล่านะคะ แต่ก็มีจุดต่อปลั๊กไฟ ให้นะคะ ให้บริการนะคะ ถ้ากางได้นะคะ ตรงจุดนี้นะคะ เพื่อนๆ ตรงระเบียงเนี่ย สามารถมองเห็นโซนริมน้ำด้านล่างได้นะคะ เดี๋ยวเราพาเดินกลับลงไปดูโซนริมน้ำที่เราเลือกอยู่กันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ด้านล่างโซนริมน้ำแล้วนะคะ พื้นจะเป็นพื้นหินกรวดนะคะ เพื่อนๆ ก็ จะอยู่ชิดติดริมน้ำกันไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินกลับไป ลานล็อกที่ 16 17 ที่เราอยู่นะคะ ก็คือเป็นล็อกสุดท้ายเลยค่ะ อ๋อ ห้องน้ำนะคะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่นี่แบ่งแยกชายหญิงนะคะ ก็จะอยู่ติดกับจุดล้างจานเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูจุดล้างจานนะคะ ที่นี่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แต่ว่าเรา ไม่ได้เดินเข้าไปข้างในห้องน้ำนะคะ แต่น้ำก็ไหลแรงจุดล้างจานอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ติดกันเลย เราเจอเจ้าของร้านแล้วนะคะ สวัสดี น้อง น้อง อันนี้คือเจ้าของร้านนะคะ ว่าไงครับ ค่ะแล้ววันนี้เราก็ เดินชมลานจนทั่วครบหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ แนะนำนะคะมาลานนี้เพื่อนๆจะได้เสพกับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติชิดติดริมน้ำนะคะ ถ้าอยู่โซนเดียวกับเราก็จะไม่ร้อนร่มทั้งวันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะเก็บเต็นท์กลับบ้านแล้วนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆชมและชอบคลิปนี้แล้วอย่าลืม ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เอด้วยนะคะ แล้วเราพบกันใหม่นะคะทริปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ